ร้อยเปอร์เซ็นต์มันคือมันมันมันด่าประเทศเปล่าวะผมไม่แน่ใจเหมือนมันมันแซะในตัวผมอะ มันแซะในตัวผมเว้ยอันนี้มันมันน่าจะขึ้นอยู่กับตัวผมจริงไอ้สัส
จริงอะ
หลุดจริงเลยพี่
ผมหลุดจริง
มันไม่ก่อนไม่ถ้าจะพูดจริงๆแล้วอ่ะพูดจริงๆแล้วสนุกเพราะว่ามึงเล่นกันจนถึงเจ็ดโมงเช้าคือมึงไม่หนีคือมึงไม่หายสนุก
ปั๊บแก๊งแตก
แต่ถามว่ากูเล่นกับ ที อาร์ สนุกไหมกูก็ให้คำตอบไม่ได้เพราะกูจำไม่ได้แล้วเว้ยนึกภาพปะแต่ณปัจจุบันตอนเนี้ยกูเล่นกับพวกมึงอ่ะสนุกคนดูก็สนุกมึงเห็นปะคนดูเนี่ยมึงดูคนดูพวกกูดิด่ามึงยับแสดงว่าเขาอินกับมึง นึกภาพปะเขาอินกับมึงมึงคือตัวร้ายพวกกูอาจจะเป็นพระเอกก็ได้นึกว่าวะ เออเขาแค่คือจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลยเว้ยพวกมึงอ่ะเล่นดีทุกอย่างพวกมึงเล่นทีทุกอย่างแต่แค่มันหลุดมาเมื่อวานนี้เองเว้ยช็อตเดียวเท่านั้นเว้ย มันมันมันหลุดมาแค่ช็อตเดียวคือช็อต ช็อตไอ้นี่ ช็อต ไอ้ด่าประเทศนอกนั้นคือไม่มีเหี้ยอะไรเลยผมมองได้ถ้าถ้าพวกคุณ stream อยู่หรือว่าพวกคุณฟังผมอยู่นะ หรือว่าย้อนหลังอาจจะไปถึงคุณถ้าคุณ stream อยู่ผมมองว่าคนดูผมอะน่าจะชอบคุณเยอะแต่คุณก็ต้องมีดาบในช่องสักประมาณ มีปืนสักสิบกระบอกอะไว้ยิงพวกเกรียนมันมีพวกปั่นอยู่แล้วเว้ยคือมันมันไม่ได้ชอบคุณณเวลานี้แน่นอนเพราะว่าคุณตีกับผมอยู่นึกภาพไหม คุณตีกับผมอยู่มันมันไม่ได้ชอบแน่นอนเวลาเนี้ย ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าครับ เราเล่นกันเราจี้ประสาทกันคุณก็จี้ผมเหมือนกันคุณก็จี้ประสาทพวกผมเหมือนกันพวกผมก็ประสาทเสียเหมือนกันเราก็ต้องจี้อ่ะจี้คืนอ่ะต่างคนต่างจี้อ่ะครับ แต่ว่ามันแค่หลุดมาเมื่อวานนี้เองครับมันไม่มีอะไรมันหลุดมาเมื่อวานนี้เอง อย่างน้อยเราคนบ้านเดียวกันเว้ยคุณคุณสิ่งที่คุณแจ้งใบอ่ะคุณทำถูกแล้วไม่มีใครบอกนะเว้ยว่าคุณทำผิดนะไม่มีใครบอกนะว่าว่าว่าคุณแจ้งใบพวกนั้นอ่ะคือพวกคุณแบบ ผิด ที่สู้ไม่ได้ที่คุณแจ้งใบ ไอ้เหี้ยมึงจะไปสู้ได้ไงกับกับคนแชร์จอกูถามมึงหน่อยดิ มึงก็ยอมรับสิว่ามึงสู้ไม่ได้ ไอ้เหี้ยถูกต้องปะที่ผมพูดมึงจะสู้ยังไงกับคนแชร์จอ อ่ะกูถามมึงดิ มึงจะสู้ยังไงมึงสู้ไม่ได้ก็ถูกต้องแล้วนะเว้ยมันไม่ผิดเลยไอ้เหี้ย
ฮัลโหลพี่
ไอเกน
ผมจะไปรับ
มึงสู้กับเทพอ่ะไอ้เชี่ยมึงจะสู้ยังไงอ่ะอย่างเช่นมึงยกตัวอย่างเนี่ย
พี่ไนท์ที่ค่ายทหารนะ
ป๋ามา
กูบิน กูบินเนี่ยมึงสู้ยังไงถ้ากูบินอ่ะ
เราจะเคลื่อนกันหมดเลยปะล่ะ
คนเราก็เยอะนะตอนเนี้ย ถ้าพี่ไนท์มาก็ ยี่สิบเก้าปะ
ลุง
ไอ้เหี้ย
ออกเผื่อผมหลุดไง
ตอนนี้ขาดใคร
ใกล้บ้านมัน
ป่าไนท์มาไปรับป่าไนท์ไหมครับถ้าป่าไนท์มาก็ยี่สิบเก้าเลยนะ
สวย สวยสวยสวย
ขาดแค่ลุงอาคมคนเดียวที่
ลุง
โอเค
ยังไม่ฟื้น
อาคมบรรลัย
แล้วก็ไอ้ส่วนเรื่องด่าประเทศเนี่ยจริงๆอ่ะผมพูดตรงนี้เลยนะครับผมมาคุยกับแอดมินมาแล้วเขาบอกว่าพี่จะเอายังไงเพราะมันมันมันพูดถึงถึงอาจจะแซะถึงผมด้วย
กะ ไลบรรลัยกะ
ตัดสินกันมาแล้วว่า <coughs> จริงๆเราอ่ะ ไม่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 ได้ไม่ได้ที่จะเอาใบแดงกับคุณนะจริงๆเรื่องกรณีด่าประเทศเนี่ยจริงๆมึงควรโดนใบแดงด้วยซ้ำต้องพูดอย่างนี้ดีกว่ามึงควรโดนใบแดงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์มันคือมันมันมันด่าประเทศเปล่าวะผมไม่แน่ใจเหมือนมันมันแซะในตัวผมอะ มันแซะในตัวผมเว้ยอันนี้มันมันน่าจะขึ้นอยู่กับตัวผม มันขึ้นอยู่กับตัวผมนะเหมือนมันแซะในตัวผมแล้วก็รวมรวมเหมาประเทศด้วยจริงๆเรื่องกรณีเนี้ยคุณควรโดนแบนแน่นอน คุณควรโดนแบนแน่นอน อันนี้เรื่องเป็นยังไงผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะเรื่องเป็นยังไงแอดมินเขากำลังตัดสินกันอยู่ว่าจะว่าจะเป็นยังไง เหมือนเหมือนมันด่าผมอะมันมันมันด่าเจ้าของประเทศอะผมก็เลยบอกว่า อ่ะ ในเรื่องนี้ถ้ามันมันมันพูดถึงแบบกูอย่างนี้ พวกมึงตัดสินกันว่าอะไรแอดมินบอกว่าอาจจะแดงแดง งั้นผมก็บอกว่าเอาส้มพอแล้วกัน ให้ให้เขาได้แก้ตัวอีกสักครั้งหนึ่งแต่ถ้าไปด่าประเทศที่ไม่เกี่ยวกับ story ไม่เกี่ยวกับตัวผมนะมึงมึง มึงแดงแน่นอน ตอนแรกว่าจะ แอดมินจะตัดสินอย่างนี้ครับ
สวัสดีครับพี่เอส
แอดมินอะคือตัดสินแดงไปแล้วด้วยซ้ำ แอดแอดมินอะตัดสินแดงแดงเลย ผมก็บอกว่าลองลองแบบเตือนสติเขาหน่อยไหมเตือนสติหน่อยไหมก็ก็แจกส้มไปให้เตือนให้เตือนสติกันไปครับ แต่ขอให้ไม่เกิดขึ้นครั้งหน้าอีกแค่นั้น แต่ถ้ามีครั้งต่อไปหรือว่าคนที่เล่นในประเทศประเทศนี้อยู่นะครับถ้ามันมีอย่างนี้มันมันโดนแดงนะต้องบอกไว้ก่อนเคสพวกนี้มันโดนแดงนะ เพราะว่าอันนี้มันมันเกี่ยวกับตัวผมไงผมคือเจ้าของประเทศไงเพราะว่าเจ้าของประเทศก็ไม่อยากให้ใครโดนใบแดงอ่ะ นึกภาพออกปะ เจ้าของประเทศก็ไม่อยากให้ไอ้ไม่อยากให้ใครโดนใบแดงอยู่แล้วเว้ย สำหรับตัวผมในฐานะเจ้าของประเทศเองไม่อยากให้ใครแบบ โดนใบแดงเลย ค่าใช้จ่ายเยอะไหมครับ ลุงสำหรับเปิดประเทศ ของผมประมาณเกือบเจ็ดหลักครับต่อเดือน พนักงานที่แอดมิน ต้องต้องจ่าย จริงๆอ่ะไม่ไม่อยากให้ผมไม่ไม่อยากให้พูดถึงเจ้าของประเทศเว้ยเจ้าของประเทศจริงๆแล้วไม่ใช่
ฮัลโหลเรารวมอยู่ไหนอะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวผมเลยนะเว้ยจริงๆอ่ะเจ้าของประเทศเนี่ยไม่ไม่ใช่ตัวผมเลยนะ
พี่ไน
คือเจ้าของประเทศจริงๆคือเมียผมนะเว้ยต้องต้องต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าคือเจ้าของประเทศไม่ใช่ตัวผมสักนิดหนึ่งนะเว้ยผมเนี่ยคือพนักงานธรรมดา คือหน้าที่ผมตอนเนี้ยผมจะบอกให้แบบชัดเจนเลยนะหน้าที่ผมคือฐานะผู้เล่นคนหนึ่งหนึ่ง กับ วิธีการเล่นวิธีการคิดหมายถึง เฮ้ยเราเล่นแบบแก๊งอย่างนี้มาเราควร มีอะไรเพิ่มเติมไหมอย่างโดดร่มมายกตัวอย่างโดดร่มฮออุ้ม หรือไม่ที่พวกคุณเล่นกันอยู่เนี่ย เลบงเลเบลอย่างเงี้ย เมื่อก่อนนี้ก็คิดไก่ลี่นู่นนี่นั่นหลายๆอย่างที่เกิดวิธีการเล่นเนี่ยเราก็คิดกันมาให้พวกคุณได้เล่นกันเนี่ยสิ่งสิ่งที่ผมทำอยู่ เวลาผมนั่งขี้อย่างเงี้ยผมก็นั่งคิดดูหนังไปด้วย ดูหนังไปทีเนี่ยนึกภาพปะ ดูหนังไปทีก็ ไอ้ไอ้เหี้ยนี่แม่งเจ๋งว่ะ ไอ้เหี้ยเอาเอาลองลองเอานี้มาใช้ดูดิว่าคนคนจะชอบกันไหมวะอย่างโดดร่มอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยมันมันจะมีคนชอบไหมวะเราเปลี่ยนวิธีกันไหมที่แม่งรอตู้สามสิบนาทีเนี่ยมันมันน่าเบื่อไปปะ ไอ้เหี้ยคนต้องมารอสามสิบนาทีน่าเบื่อชิบหายเลยวะ แล้วก็โดนออกมาโดนจักกักจุดเนี่ยไอ้เหี้ยคนในฐานะผู้เล่นเนี่ยมันจะเบื่อปะวะ แม่งน่าจะน่าเบื่อวะแล้วถ้าสมมติถ้ามันกระโดดร่มลงไปไฟกันได้ล่ะ แม่งน่าจะดีปะอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าตอนนี้เขาแก้แล้วครับแก้เรื่องอ่าต้องต้องติดในตู้ปลาประมาณสามนาทีนะครับแล้วก็จะกระโดดร่มลงมาเพื่อเพื่อเล่นเล่นกันได้อีก ประมาณนี้ หน้าที่ของผมคือประมาณนี้ ส่วนส่วนพวกคุณอ่ะต้องบอกอย่างนี้ผมว่าบางคุณบอกว่าบางคนแยกแยะไม่ได้ใช่ปะอย่างตัวผมผมไม่ได้ถามผู้เล่นบางทีผมก็แยกแยะไม่ได้นะเว้ย แยกแยะไม่ได้นะหมายถึงอารมณ์โกรธนะตอนเล่นอยู่โกรธกูเกลียดพวกมึงอ่ะตอนนี้กูเกลียดพวกมึงแต่ พอมันจบไปแล้วอ่ะผมปิดคอมไปแล้วเท่ากับว่า ผมอาจจะไม่รู้จักพวกคุณก็ได้นะเว้ยเพราะว่าผมก็ต้องใช้ชีวิตธรรมดาผมไม่แบบมานั่งแบบนินทาพวกคุณนะเว้ยว่าไอ้เหี้ยมานั่งคุยกับไอ้ตีหรือว่าอะไรยกตัวอย่างนะนั่งคุยกับไอ้ตีตีแม่งแแตกวะไม่มีนะเว้ยไม่มีจากพวกผมเลยนะ พวกผมปิดคอมคือพวกผมแบบ แทบไม่ได้คุยกันเลย เวลาคุยด้วยกันอย่างเงี้ย คุยด้วยกันก็คือการเล่นเกมกันลดความเครียดจากที่เนี่ยเครียดกับพวกมึงเนี่ยตีกับพวกมึงเนี่ยเล่นเกมร้านเกมกันเนี่ยเพราะกูเครียดไง ผมพวกผมแทบไม่มีไม่ไม่เคยลับหลังใครเลยอ่ะ
เหี้ยอะไรวะ
ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ เพราะเราเบื่อกันแล้วดราม่าไม่อยากดราม่าแล้วเราผ่านดราม่าอะไรกันมาเยอะแล้วอย่างตัวผมก็ผ่านดราม่าที่มันเยอะมากๆเว้ย เยอะแบบมาก แล้วเบื่อละ ตอนนี้แม้กระทั่งตัวผมอยู่ก็โดนด่าเนี่ยสิ่งที่ผมพูดออกไปผมก็โดนด่าใน TikTok แต่ผมก็ไม่ได้สน สุดท้ายต่อให้ผมพูดแบบไหนผมก็โดนด่าอยู่ดี ลุงถ้าเคสนี้กับลุงอีกและถ้าคนนี้ได้แดงแล้วเขามาลองว่าไม่ไม่ไอเคสเนี่ยน่าจะเพิ่งเคยเกิดขึ้นกับผมครั้งแรกมั้งเรื่องด่าต่อหน้าผมเนี่ยไอเนี้ยไอที่มันด่าอยู่เนี่ยคือมันด่าผมนะเว้ยมันไม่ได้ด่า
ยัง
อะไรนะมันมันเจาะจงคือผมนะไอเคสเนี่ยมันเจาะจงคือผมถ้ามันเจาะจงคือผมเท่ากับว่าผมมาพิจารณาได้ก็เหมือนผมเป็นเจ้าทุกข์อะว่าจะให้ใบมึงหรือไม่ให้ใบมึงนึกภาพปะ ก็เหมือนแบบคนคนที่อ่าผมอุ้มในน้ำอ่ะเขาก็พิจารณาผมได้ นึกภาพออกไหมครับ เขาก็พิจารณาผมได้ตอนในอุ้มที่ว่าเขาจะให้เหลืองผมไหมก็ก็ให้ได้นะใบอ่ะหรือว่าเขาจะปรับเงินผมก็ปรับได้ ก็เหมือนกันก็เหมือนตัวผมไง ที่ผมโดนอยู่ตะกี้เนี่ย ปะครบแล้วปะ
มาถึงละอยู่กับพี่ไนท์
ขาดแค่หนึ่งครับเราจะมียี่สิบเก้าครับวันนี้
เออไหวเซิร์ก เซิร์กไหนวะ
อยู่ตรงที่
เหลืองนี่ครับรถเหลืองข้างหน้าเนี่ยกลางวงครับ
ไหนเซิร์กอ่ะไอเซิร์กมึงไม่ใช้รถสองร้อยอ่ะ
เซิร์ฟ
ไอเซิร์ก
เหม่อ
เซิร์ก
ว่าไงลุงกูรู้
มึงไม่ใช้รถร้อยนึงอ่ะ
มันไม่มีน้ำหนัก ลุงไปร้องเรียนเขาดิเขาไม่ใส่น้ำหนักมา
เออว่ะ
พังทีก็เดินไส้แห้งเลยอ่ะ
นายนำดิไปไป เติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันอะไรให้พร้อมนะ
ป่าไหนไม่เข้าวอลเหรอ
ตอนไหนเขาเทสของเสร็จยังอ่ะกิน
พี่เรียบร้อยหมดแล้วครับอยู่กับผมบนรถ
นะครับฮาคิฮาคิเราใช้ไม่ได้นะ
น่ะเล่นเกมไม่เป็นแล้วมั้งน่ะแทงแต่ตะนุกเป็นป่ะน่ะตอนไหน
โคตรพ่อโคตรแม่งเอ้ยขับชนปั๊ม ไอ้เหี้ย
ทำแล้วเนี่ย
ใครแม่งชนปั๊มไว้ไอ้สัตว์ ใครแม่งชนปั๊มไว้ไอ้เหี้ย มึงตอบมาดิไอ้เหี้ยนั้นอ่ะคือใครอ่ะ ได้ยินกูปะเนี่ย
ลุง
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
ทำไม ซื้อน้ำมันไม่ได้
มึงใครเนี่ย
รับลุง
มึงใครอ่ะ
บอกว่าแบบว่าบางทีแบบมันฉุกเฉินไว้เติมน้ำมัน
ล็อกเกอร์ครับ
ไอ้เหี้ยมึงขี่รถชนปั๊มทำควยอะไรเนี่ย
ได้ไงพี่
โทษครับลุงผมห่างมากแล้วมันระเบิดใส่ผมอ่ะ
ใช่ไอ้เหี้ยเต๋อมาดิ